สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีความเคลื่อนไหวนะครับว่ารัฐบาลจอร์แดนนั้นได้เรียกตัวเอกอัครราชทูตประจำกรุงเทลอาวีฟกลับประเทศและขอให้เอกอัครราชทูตอิสราเอลอย่าเพิ่งเดินทางกลับเข้ามายังจอร์แดนเพื่อประท้วงที่กองทัพอิสราเอลนั้นได้มีการยิงถล่มฉนวนกาซาจนทำให้พลเรือนผู้บริสุทธิ์ถูกสังหารไปเป็นจำนวนมากไอมาน ซาฟาดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของจอร์แดนได้ระบุว่าทางกระทรวงนั้นจะส่งเอกอัครราชทูตกลับไปยังเทลอาวีฟก็ต่อเมื่ออิสราเอลหยุดทำสงครามล้างผลาญในกาซาและยุติวิกฤตด้านมนุษยธรรมที่กำลังเกิดขึ้นอย่างรุนแรงนี่คือการแสดงจุดยืนของจอร์แดนซึ่งรับไม่ได้และขอประณามการกระทำสงครามของอิสราเอลในกาซาที่ฆ่าชีวิตผู้คนบริสุทธิ์และยังก่อหายนะด้านมนุษยธรรมชนิดไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของจอร์แดนยังชี้แจงว่าการที่จอร์แดนตัดสินใจเช่นนี้เพราะอิสราเอลใช้มาตรการปิดล้อมสกัดกั้นการส่งอาหารการส่งน้ำดื่มและยารักษาโรคให้แก่พลเรือนชาวปาเลสไตน์หลังจากที่กลุ่มฮามาสบุกโจมตีภาคใต้อิสราเอลเมื่อวันที่เจ็ดตุลาคมที่ผ่านมา สำหรับเอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำจอร์แดนซึ่งได้เดินทางกลับเทลอาวีฟไปเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วเนื่องจากถูกคนจอร์แดนประท้วงต่อต้านอย่างหนักจะได้รับอนุญาตให้เดินทางกลับมาได้ภายใต้เงื่อนไขเดียวกันนั่นก็คือว่าอิสราเอลจะต้องหยุดโจมตีฉนวนกาซาเสียก่อน ซาฟาดียังยืนยันว่าจอร์แดนนั้นกำลังใช้มาตรการทางการทูตทุกวิธีทางเพื่อบีบให้อิสราเอลยุติสงครามซึ่งเสี่ยงจะทำให้เกิดความขัดแย้งลุกลามขยายวงกว้างไปทั่วภูมิภาคและบ่อนทำลายสันติภาพของโลกด้านอิสราเอลระบุว่ารู้สึกเสียใจกับการตัดสินใจของจอร์แดนในครั้งนี้และย้ำว่ากองทัพของอิสราเอลนั้นพุ่งเป้าไปที่ทำการสงครามกับกลุ่มฮามาสซึ่งได้โจมตีและเข่นฆ่าคนอิสราเอลไปกว่าพันคนจอร์แดนนั้นมีประชากรปาเลสไตน์อาศัยอยู่หลายล้านคนซึ่งส่วนใหญ่คือผู้ลี้ภัยที่อพยพหนีสงครามหรือว่าถูกขับออกจากบ้านของตนเองหลังจากที่มีการก่อตั้งรัฐอิสราเอลขึ้นมานั่นเองสงครามอิสราเอลฮามาสครั้งนี้ทำให้คนจอร์แดนกังวลว่าอิสราเอลอาจจะฉวยโอกาสใช้นโยบายเคลื่อนย้ายประชากรขับไล่ชาวปาเลสไตน์ออกจากเขตเวสต์แบงก์ในขณะสมเด็จพระราชาธิบดีอับดุลเลาะห์ที่สองแห่งจอร์แดนก็ตรัสย้ำเมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายนบอกว่าความพยายามของอิสราเอลที่จะใช้ปฏิบัติการทางทหารและความมั่นคงปราบปรามชาวปาเลสไตน์จะไม่มีทางสำเร็จและหนทางเดียวที่จะนำไปสู่ข้อตกลงสันติภาพสำหรับอาหรับอิสราเอลที่ครอบคลุมและเป็นธรรมก็คือการเปิดเจรจาจัดตั้งสองรัฐที่ดำรงอยู่ควบคู่กันโดยทางด้านสมเด็จพระราชาธิบดีอับดุลเลาะห์ที่สองแห่งจอร์แดนนั้นยังกล่าวย้ำนะครับว่าจะต้องมีการตั้งรัฐปาเลสไตน์และจะต้องมีเมืองหลวงที่เยรูซาเล็มตะวันออกเท่านั้นซึ่งปัจจุบันนั้นเยรูซาเล็มตะวันออกก็ถูกทางด้านอิสราเอลนั้นยึดครองไปเป็นที่เรียบร้อยนี่เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจทีเดียวนะครับว่าตอนนี้บรรดาชาติมุสลิมต่างๆนั้นเริ่มที่จะมีความเคลื่อนไหวต่อสถานการณ์ความขัดแย้งเหล่านี้มากยิ่งขึ้นมีการขยับทางการทูตมีการขยับทางด้านการทหารมีการขยับทางด้านการค้าการขายนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับก็ต้องรอดูว่าเมื่ออิสราเอลนั้นจะถูกบีบมากขึ้นเรื่อยๆนั้นเนี่ยอิสราเอลจะดำเนินการอย่างไรหลังจากนี้ความเคลื่อนไหวเหล่านี้สามารถที่จะติดตามได้ทางช่อง THA Internews นะครับในทุกๆวันนั้นเราจะมีเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้มาให้คุณผู้ชมนั้นได้รับชมได้ติดตามกันทุกๆวันครับ